มากๆเลยครับจะทำอย่างไรดีไม่ว่า แง่ทางโลกหรือทางธรรม โกรธมากก็เป็นเครื่องฝึกที่ นะใหญ่มากนะ เอาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันให้คิดว่า อะไรที่มันเป็นอารมณ์ที่แรงมากเราเอาชนะมันได้เราก็ต้องแข็งแรงมาก แล้วมันก็จะได้ความรู้สึกปลื้มมากเช่นกัน คือถ้าไม่มี จุดมุ่งหมายไม่มีอะไรที่เราจะใส่ไว้ในใจนะว่าไอ้นี่คืออะไร มันก็เหมือนกับไม่ทราบจะทำไปเพื่ออะไรนะอย่างเช่นบอกโกรธญาติมากแล้วถ้าหากว่าจัดการกับไอ้ความโกรธชนิดนี้ได้แล้วจะได้อะไรนะได้ความเสียเปรียบเหรอได้ทำให้เขา ยิ่งเหลิงเข้าไปใหญ่เหรอนะถ้าคิดทำนองนี้เนี่ยมันไม่จบนะแล้วเราก็ไม่มีแก่ใจที่จะจัดการกับความโกรธ แต่ถ้าหากว่า โกรธมากนะแล้วจัดการได้แปลว่าได้คะแนนมากนะมีความก้าวหน้าทางจิตมากคุณภาพของจิตจะดีขึ้นแล้วสามารถรับมือกับความโกรธชนิดอื่นๆที่มาจากทางอื่นได้ดีขึ้นนะถ้าถ้ามันมีรางวัลมีเป้าหมายที่ชัดเจนตั้งไว้ในใจมันก็จะมีแก่ใจที่จะเอาชนะความโกรธนะไม่ว่าจะมากแค่ไหนเนี่ยมันยิ่งเป็นเรื่องท้าทายไม่ใช่เรื่องที่จะทำให้เกิดความท้อถอยท้าทายกับท้อถอยต่างกันตรงที่ว่ามีจุดมุ่งหมายมีเป้าประสงค์หรือเปล่าเท่านั้นเอง